ทั้งสุกทั้งดิบเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูที่พิจิตรกันก่อน
ครับ
พิจิตรเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีข่าวออกมาว่ามีการเทมะม่วงทิ้งเป็นร้อยตัน
ว่า
เรื่องนี้ให้คุณไกด์เล่าให้ฟังค่ะ
มาอย่างนี้คุณผู้ชมจะเล่าให้ฟังกันแบบนี้นะ คืออย่างนี้คุณผู้ชมอยากให้ไปดูภาพก่อนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยผมพาไปที่สวนที่จังหวัดพิจิตรนะคุณผู้ชมก็เขาบอกพื้นที่ที่ตำบลวังทับไทรอำเภอสากเหล็กเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยมีสวนมะม่วงเนี่ยก็ 22,000 ไร่พื้นที่ตรงเนี้ยมันใหญ่ที่สุดของจังหวัดเลยแต่ละปีเนี่ยคุณผู้ชมลองคิดดูนะว่าทำไมเราถึงมีมะม่วงน้ำดอกไม้ให้กินทั้งปี คุณผู้ชมคิดว่าถ้าปีหนึ่งเนี่ยมีผลผลิตประมาณแสนตันน่ะคุณว่าทั้งปีไม่มีให้กินหรือไง มันมีนะคุณผู้ชมสร้างรายได้เนี่ยไม่ใช่หลักล้านหลักร้อยล้านนะครับกดเข้าไปเนี่ยเป็นพันล้าน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมันก็คือแบบนี้คุณผู้ชม แม่คุณอภิญญาผมอยากให้เหตุการณ์เนี่ยมันไปเกิดที่สวนลิ้นจี่ที่สมุทรสงครามเหลือเกินคือถ้าสวนลิ้นจี่สมุทรสงครามเนี่ยมันมีอากาศดีมีน้ำฝนดีเนี่ยมันก็จะผลผลิตก็ดีถูกต้องไหมครับแต่กลับกลายเป็นว่าแม่ มันเหมือนโชคชะตาเล่นกลอ่ะคุณผู้ชมดีดนิ้วไปในที่ที่แบบว่าโอ้โห ผลผลิตก็ยังไม่ต้องการตอนนี้จะออกมาทำไม สิ่งที่เกิดขึ้นคือที่พิจิตรเนี่ยปริมาณน้ำฝนดีสภาพอากาศดีมะม่วงออกมาก็ดีไม่ดีอย่างเดียวคือไม่มีลูกค้าซื้อนี่แหละคุณผู้ชมบวกกับโควิด -19 ส่งออกก็ยากนะครับเพราะว่า เกาหลีใต้เนี่ยล่าสุดเขาก็เปิดช่องทางให้กับตัวมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยญี่ปุ่นก็เปิดช่องทางด้วย แต่ประเด็นคือเกาหลีใต้เนี่ยคุณผู้ชมติดเชื้อกันวันหนึ่งเนี่ยเป็นแสนๆนะฮะแล้วก็ในฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยก็อันนี้อาจจะยังไม่มีอัปเดตสักเท่าไหร่แต่เรารู้ว่า2ประเทศเนี่ยมีความสำคัญต่อมะม่วงไทยยังไม่นับรวมจีนนะครับที่ตอนนี้แม้ว่าทุเรียนเราเนี่ยจะหอบหิ้วกันไปแล้วในช่วง 5-6 วันที่ผ่านมานะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่ากลายเป็นว่าส่งไปก็เหมือนไปวัดดวงว่าของจะเสียหรือนำเข้าไม่ได้หรือเปล่าแต่ไม่ส่งก็ไม่มีกินนะคุณผู้ชม
แล้วที่น่ากลัวก็คือว่าตอนนี้บางพื้นที่ของจีนเขาก็มีการส่งเสริมให้ปลูกผลไม้บางอย่างที่ไทยก็ปลูกอยู่แล้ว อย่างที่กวางสีเนี่ยเขามีการปลูกมะม่วงด้วยเหมือนกัน
เช่น ประเด็นมันคือว่าถ้ารสชาติไม่เหมือนเราแล้วไปแต่ถ้ารสชาติเหมือนเราอ้าวแล้วเราจะขายใครครับเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าก่อนหน้านี้มันเคยขายได้กิโลหนึ่ง50-60 บาทปีนี้มันเหมือนเป็นแบบว่าราคาโสด on sale อะคุณผู้ชมมันหั่นไปครึ่งๆเลยมันเหลือแค่ 20-30 บาทต่อกิโลเกรดขายในประเทศเนี่ยต่ำอยู่ที่ประมาณ10 กว่าบาทนะครับ คือเราอยู่ในจุดที่แบงค์ร้อยเนี่ยสามารถซื้อมะม่วงกันได้เป็นกิโลกิโลแล้วนะฮะ
ในส่วนนี้เองนะครับ ผมก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ หน่วยงานภาครัฐหลาย ๆ ภาคส่วนนะครับ เข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุน ผลักดันเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นตำบลวังทับไทรเอง หรือว่าเกษตรกรจังหวัดอื่นที่กลุ่มผู้ปลูกมะม่วงหรือกลุ่มผู้ปลูกผลไม้เนี่ยทำให้ราคาเองหรือว่าช่วยผลักดันช่วยพยุงให้เกษตรกรเนี่ยเขาอยู่ได้ ถ้าเกษตรกรอยู่ได้เองเนี่ย ก็สามารถที่จะมีผลผลิตหรือว่ามีผลไม้คุณภาพเนี่ยส่งออกให้กับผู้ค้าต่างประเทศได้ครับ
ประเด็นเนี่ยคุณวันวิสาออยสนุกดียังมาเม้นในรายการยังมาเม้นในคอมเมนต์ของเราเนี่ยบอกว่าเนี่ยถ้าเอาไปตั้งขายที่ไหนเนี่ยจะรีบหันมามองหน้าแม่ค้าเลยว่าโอ้โหสงสารจับใจเข้าใจกันดี
ช่วยกันซื้อด้วย
ช่วยกันซื้อไปดูฟังฝั่งพ่อค้ากันหน่อยคุณผู้ชมตอนนี้สายอีกสายหนึ่งเขารอเดี๋ยวผมพูดกันแค่นี้ว่าตอนนี้ทางคุณสาโรจน์แซ่ตั้งเนี่ยพ่อค้าที่เขามาตั้งจุดรับซื้อเนี่ยเขาบอกสงสารจับใจนะฮะมะม่วงเนี่ยอยู่ในกิโลกรัมคละเกรดเนี่ยกิโลละบาทถึง2 บาทเนี่ยเอามาผลใหญ่ก็จากนั้นก็จะเอามาคัดส่งไปฮานอยเวียดนามแต่มะม่วงตกเกรดเนี่ยจำเป็นต้องไปทิ้งในบ่อขุดโอ้ฟังแล้วปวดใจ
อันนี้ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นวิธีการนะคือเวลาเขาซื้อเหมาใช่ไหมมะม่วงมันเนี่ยเขาต้องตัดที่ช่อยกช่อแล้วถ้าเผื่ออันไหนมันมาตรฐานมันได้ส่งออกแต่ถ้าเผื่อลูกมันเล็กหรือว่าเป็นเชื้อราเป็นโดนเพลี้ยไฟอย่างที่ทางเกษตรจังหวัดออกมาบอกมันจะต้องมีลักษณะการเททิ้งแบบนี้
เนี่ยและที่สำคัญก็คือว่าที่เจ็บปวดที่สุดคือว่าไอ้เททิ้งอะไม่ว่าหรอกแต่มันมาเททิ้งในจุดที่แบบว่าราคามันตกต่ำแบบนี้ฟังแล้วปวดใจนะเขาบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาทิ้งมะม่วงไปแล้ว35 ตันคุณปัญญา
35 ตันถ้ารวมกับที่ผ่านมาก็เลยบอกว่าร่วมๆ100 ตันแต่ว่าถามว่ามันเป็นกระบวนการเหมือนกับว่าคัดของเสียใช่แต่ถ้าเผื่อมันมีทางออกอ่ะมันก็มีการเอาไปแปรรูปเป็นมะม่วงอบแห้งมีเหมือนกันบางคนก็เอาไปทำเป็นอาหารสัตว์ไปเป็นปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยอาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยก็มี
มะม่วงกวน